Nothing more. No, no, no. I'll do it higher than no, this. I'll I'll I will. No, I'll get you You come on in. Watch that. No, no, get me off. Get me off if you're gonna do one. Get me off if you're gonna do one. Hold on You on the world. I said, look fast, but it's fast. Yeah. It's like, it's like, No, let me She's do you mean? do you mean? now. <laughs> you sound Yeah. You look like you're, yeah. Yeah. Like you're like a yeah. Wait, yeah. Her the other way. You'll get วิ่งหัวล่ะพี่น้องคะลูกกล้วยวิ่งเะเด้อนพี่น้องคะลูกกล้วยวิ่งหัววิ่งหัววิ่งหัวหมดแล้วพ <Okay, okay. S 1> ากันมาเล่นสวนสาธารณะนะคะวันนี้นะคะพาเด็กๆออกมาเล่นที่สวนสาธารณะก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนวพี่ๆขาเพราะว่าเราก็ต้องเล่นไปกับเด็กด้วยค่ะโอ้ยเมื่อกี้ขึ้นไปไอ้ที่เล่นเ <c oughs> วียนหัวหมดเลยค่ะพี่น้องขาเวียนหัวไปเลยค่ะเวียนหัวต้องเล่นเป็นเพื่อนลูกนะคะลูกไม่มีเพื่อนเล่นก็ต้องเล่นเป็นเพื่อนลูกค่ะเป็นไงนะคะคราวนี้แม่แทบอวกแตกอวกแตกนะคะ

ความสุขของเด็กๆค่ะที่มาสวนสาธารณะนะคะก็จะมีเครื่องเล่นให้เล่นหลายอย่างเลยค่ะอยู่ที่ว่าเราเลือกเล่นนะคะ oh. And นายก็อยากให้แม่ไปเล่นด้วยนะคะแต่แม่บอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ then, the <c ười> ขึ้นไปเวียนหัวค่ะพี่น้องขาเวียน <Yes. S 1> หัว ขอบคุณทุกๆก,กำลังใจค่ะ